นางเอกขาวหมวยรับคบหนุ่มรุ่นพี่อายุห่าง สิบสี่ ปี เจอปัญหารักเพราะช่วงวัย ปันปันสุทัตตารับคบหนุ่มรุ่นพี่อายุห่าง สิบสี่ ปี เจอปัญหารักเพราะช่วงวัย และก็มีปัญหาหลายๆเรื่อง คบกันมานานแต่ก็ปรับกันมาเรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่นานๆทีเราจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆกับเขา สำหรับคู่ของนางเอกสาวปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์กับแฟนหนุ่มนอกวงการไบรท์อนันต์ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว เป็นรักที่ไม่หวือหวาเรียบง่ายแต่มั่นคงมาก เธอบอกว่ามีบางช่วงที่สั่นคลอน แต่ก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ เป็นความรักที่ดี ปันปันสุทัตตารับคบหนุ่มรุ่นพี่ อายุห่าง สิบสี่ ปี เจอปัญหารักเพราะช่วงวัย ล่าสุด ยี่สิบห้า พฤษภาคม สาวปันปันได้ออกมาอัปเดตความรักอีกครั้ง โดยเธอบอกว่า ตอนนี้ยังโอเค ยังมีช่วงแบบที่สั่นเครือบ้าง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องเวลา อายุ ก็มีความต่างกัน ปรับกันไปเรื่อยๆ ขึ้นๆลงๆไป ก็คือยังโอเคอยู่ มันก็ยังมีช่วงสั่นคลอนบ้าง แต่ว่ายังอยู่ค่ะ ทั้งเรื่องเวลาด้วย แล้วก็อายุมันต่างกัน ความคิดมันก็ต่างกันไปหมด มันก็ปรับกันเรื่อยๆ คือเหมือนว่าเวลาคบกันมานาน คุยกันมานาน อยู่กันมานาน พอถึงจุดหนึ่งมันก็มีคำว่า เอ๊ะ ยังไงดี มีความมองไม่เหมือนกันบ้าง เข้ากันไม่ได้บ้าง ในขณะที่ตอนแรกมันอาจจะไม่เคยเป็นปัญหามาก่อน แต่มันก็เริ่มมีปัญหาขึ้น เรื่องอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทัศนคติ แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะ คนอยู่กันมานานมันก็ค่อยๆปรับจูนกันไป แต่โชคดีที่เราก็ใจเย็นทั้งคู่ เขาใจเย็น หนูก็ไม่ใช่คนโกรธแล้วปรี๊ดปราด ไม่ได้เกิดการทะเลาะมีปากเสียง นางไม่ได้มีเรื่องอะไร เจอกันบ้างไหม ช่วงนี้ก็ได้เจอบ้าง เพราะเพิ่งสอบเสร็จ เขาก็เข้าใจ เพราะปกติเขาก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาไปกินข้าวกัน แต่ปีที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์คือหนูไม่ว่าง เวลามันก็เลยไม่ค่อยตรง เจอกันน้อย ตอนนี้ว่างแล้ว ไม่นะ ตอนนี้ก็ไม่ว่างมาถ่ายเรื่องนี้ งั้นรอดูวันเกิดแล้วกันเนอะ เผื่อมีอะไรบ้าง มีเปรยๆไหมว่าอยากได้อะไร ไม่ไม่ เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีเซอร์ไพรส์ หูย สาธุสาธุ เขาไม่ใช่สายเปย์ เขาไม่เปย์ของ คืออาจจะมีไปกินข้าว หรืออาจจะไม่มีก็ได้ คือเขาจะเป็นคนนิ่งๆเลยค่ะ เหมือนก้อนหิน เขาถามไหมว่าอยากได้อะไร ไม่มีนะคะ ไม่มี